องหากระบะแบรนด์หลักนะคะ วันนี้จัดมาให้นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo นะ คันนี้ สองจุดสี่ Prerunner นะคะ ปี ยี่สิบ นะลูกค้านะ คันนี้นะคะ เปิดราคาขายที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ซื้อวันนี้ส่วนลดพิเศษ สองหมื่น บาท ผ่อนตลอดสัญญานะที่ เก้าพันสองร้อย นะคะ ลูกค้า ราคานี้ฟรีดาวน์นะคะ รถสวยๆ ใหม่ๆ เหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะคะ น็อตไม่มีรอยขยับเบรก เอ บี เอส นะคะ แผ่นเพจอยู่มอกอยู่นะคะ ล้อนะคะ เดิมๆ โรงงานเท่ๆ แบบนี้เลย คันนี้ตัวสูงนะลูกค้านะ แล้วก็ไมล์นะคะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ นึกว่าซื้อไปจอดไว้เฉยๆนะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ข้างในใหม่เอี่ยมทุกจุดลูกค้าคะ อ่ะ เม็ดอาร์คคมชัดนะคะ คันนี้นะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ บล็อกแม่แรงยางอะไหล่ก็คืออยู่ครบหมดนะจ๊ะ น็อตซอกเดิมๆนะลูกค้า ท้ายไม่ต้องพูดถึงนะ โหตาไฟบอกเลยว่าสวยมากนะคะ คันนี้ กันชนอยู่ครบนะคะ แม็กไลเนอร์คือแบบว่าปั๊วอย่างนี้เลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ